วันนี้เราจะมาคุยกันหัวข้อเรื่องสำหรับผู้ที่มีสิ่งที่ทำอยู่ แล้วก็สิ่งที่ทำอ่ะบางทีมันรู้สึกดีในบางสิ่งที่มันพัฒนาขึ้น และบางสิ่งที่รู้สึกว่ามันจะมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่า fail เราคาดหวังในครั้งที่แล้วว่าครั้งที่แล้วมันดี อีกครั้งหนึ่งมันก็เลยไม่ได้ดีขึ้นจากครั้งที่แล้วมาก มันก็เลยทำให้เรารู้สึก fail เหมือนกับ step การดีขึ้นมันอย่างนี้ แล้วครั้งต่อไปเราก็อยากให้มันดีขึ้นอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วการดีขึ้นอ่ะ มันเป็นระดับนี้ ครั้งต่อไปมันอาจจะอย่างนี้ก็ได้ ครั้งต่อไปมันอาจจะอย่างนี้ก็ได้ เหมือนซิกแซกขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แบบเป็นลำดับขั้นที่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย คือมันเป็นลำดับที่แบบอาจจะซิกแซก อาจจะเป็นคำถามที่เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องที่เราจะรู้สึกยินดีกับวันนั้น และอีกครั้งหนึ่งเราจะรู้สึก fail กับมัน ซึ่งมันไม่เป็นไรเลย วันนี้อาจจะเป็น message ที่แบบกำลังใจให้กับคนที่ได้มาฟัง ขอให้สารวันนี้ไปถึงคนที่รับรู้ถึงมันได้ เข้าใจถึงสารวันนี้และเป็นประโยชน์สำหรับตัวของเขาเอง วันนี้คุณก็จะได้ message เป็น God Goddess of Transformation เป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ เขากำลังจะบอกคุณว่า คุณเป็นคนที่ positive เป็นคนที่ทัศนคติคิดบวก และสิ่งนี้จะเป็นพลังอย่างยิ่งในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ซึ่งมันสำคัญมาก ไม่ว่ามันจะเกิดสิ่งไหนขึ้นในณปัจจุบันที่คุณได้มาพบคลิปนี้ ให้คุณคงไว้ซึ่งพลังงานบวก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเข้ามาเป็นลักษณะใดก็ตาม พลังงานบวกจะสามารถทำให้คุณฟันฝ่าทุกความรู้สึกของตนเองทุกสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาทำให้คุณผ่านไปอย่างราบรื่นแล้วก็ดีมากยิ่งยิ่งขึ้น ในที่นี้ยังบอกคุณอีกว่า ในการรักษาพลังงานเชิงบวกของคุณน่ะ มันสามารถทำให้สิ่งที่ผ่านมาแล้วที่มันเป็นพลังงานลบ negative energy อ่ะ อืม มันจะทำให้สิ่งนั้นเก่าๆอ่ะมันลบออกไป มันไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในณเวลานั้นอีกต่อไป ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ตอนนี้มันเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจิตใจของคุณมากๆ ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ มันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแล้วแต่คนนะ เป็นเรื่องที่การงานงานอดิเรก หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณกำลังศึกษาอยู่ ถ้าคุณรู้สึกอย่างนี้อยู่ ขอให้คุณรู้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับจิตใจคุณ ขอให้คุณยกระดับในพลังงาน positive ของคุณต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งการที่วันหนึ่งเราเจอสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ให้คุณอยู่กับมัน แล้วก็เข้าใจมัน แล้วคุณก็จะมองเห็นสิ่งอะไรที่กว้างขึ้น ก็ขอให้เส้นทางที่เรากำลังดำเนินไปกับทุกคนได้เติบโตแล้วก็เป็นเส้นทางที่งดงามสำหรับแต่ละคนนะคะ